ในขณะที่ผู้คนหว่านแหอยู่กลางหนองกันเยอะแยะ แจ็คกับเพื่อนของเขาอีกสองคน ก็ได้มาเอาเหอะอยู่ข้างฝั่งพี่น้อง โอ้โห ปลาอยู่ข้างฝั่งที่มันมาเฟียเหอะ เขาก็ได้มาจอบเอา อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับปลาตัวงามๆ ตัวงามๆที่มันมาซ่อนอยู่ในแหครับ ก็เอาแหมากวมครับ กวมเอาสองผืนครับ เนี่ยเขาก็ไล่จับเอา ใช้มือเปล่าจับเอาในแหเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ผู้ใดไปว่าน เอ่อ แหแล้วบ่หมาน ก็ลองมาเอาเหอะข้างฝั่ง คือจังแจ็คแล้วก็เพื่อนเขาอีกสองคนนี้ได้นะพี่น้องนะ นี่ครับ โอ้ ปลาตะเพียนตัวงามๆครับ นี่ฮะ ยังมีปลานิ่นอีกตัวบักอย่างใหญ่ครับ ถือว่าเหอะนี่ สิเอาผักเกษตรน้ำออก แล้วก็ส่งสิเมื่อยแน่จักหน่อย แต่ก็เอ่อถือว่าคุ้มครับ นี่ครับ เขาก็ได้มาอักเอาอยู่ผู้เดียวครับ โอ้หมานแท้ๆครับอยู่ในนี้ ได้ไปหลายโตแล้วครับ คักอีหลี